สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมและร้านไลออนคาร์เช่นเคยนะครับ กับรถสวยโดนใจ by เปรมไลออนคาร์นั่นเองนะครับ วันนี้เรามี SUV 7 ที่นั่งเข้ามาใหม่อีกแล้วนะครับ เป็นรุ่นท็อปสุดขับเคลื่อน 4 ล้อเลยนะครับสำหรับคันนี้มือเดียวป้ายแดงเลยนะครับ และเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ ในส่วนของ preview นะครับ ภายนอกภายในรอบคันกันก่อนครับ และสำหรับคันนี้นะครับจะเป็น Ford Everest นะครับ 2.0 Titanium Plus เป็นรุ่นท็อปสุด ขับเคลื่อน 4 ล้อมาในปี 2019 เลยนะครับ และคันนี้นะครับ มือเดียวป้ายแดงเลยนะครับ เลขไมล์เพียงแค่ 120,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ราคาออกห้างมือหนึ่งป้ายแดงนะครับ ตอนนั้นนะครับ มีราคาสูงถึง1ล้าน7แสนกว่าบาทเลยนะครับ 700,000 ปลายๆเลยนะครับ แต่วันนี้นะครับราคาลดลงนะครับ เกือบ 1 ล้านบาทเลยนะครับ วันนี้เหลือเพียงแค่ 899,000 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับราคานี้นะครับ ลูกค้าสามารถซื้อได้ทั้งสด และจัดไฟแนนซ์เลยนะครับ ซื้อสดร้านเราไม่บวก VAT ฟรีค่าโอน ของแถมจัดเต็มนะครับ ซื้อจัดไฟแนนซ์พิเศษไม่แพ้กันเลยนะครับ เครดิตดีนะครับ สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ไปได้เลยนะครับ กรณีฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 15,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับ นานสูงสุดนะครับถึง 7 ปีหรือ 84 งวดนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ เริ่มต้นเพียงแค่ 2.79%เท่านั้นนะครับ ของแถมนะครับ จัดเต็มเช่นเคยแน่นอนนะครับ ตามสไตล์ร้านไลออนคาร์ของเรานะครับ และเดี๋ยวผมจะพามาชมพามารีวิวเลยนะครับ ว่าคันนี้นะครับมีของแถมของแต่งอะไรบ้างนะครับ ที่เราแต่งให้นะครับสำหรับลูกค้าร้านไลออนคาร์ของเรานะครับ เข้ามาเลยนะครับ ด้านหน้านะครับนี่จะเป็นกระจังหน้านะครับมามัสแตงนะครับสวยๆนะครับ ตามสไตล์นะครับ Ford Everest เลยนะครับ มาพร้อมด้วยโลโก้นะครับ ตัวอักษรตัวนูนะครับคำว่า Everest บนฝากระโปรงนะครับ อันนี้เป็นของใหม่เลยนะครับ ชุดครอบต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นครอบไฟหน้านะครับ ครอบแก้มนะครับ ครอบไฟท้ายนะครับ และนี่นะครับกันชนหน้าหลังนะครับ หลังคานะครับ อันนี้เรา wrap นะครับเป็นสติกเกอร์นะครับ สีดำด้านนะครับ อันนี้เป็นของใหม่ที่เราเพิ่งจะ ติดตั้งหรือแต่งให้ลูกค้านั่นเองนะครับ จะมีกันชนหน้าหลังนะครับ หลังคา Black Top พร้อมด้วยตัวรถเป็นสีขาวนะครับ ตัดกับชุดแต่งสีดำนะครับ เท่มากๆเลยนะครับ และคันนี้จะได้ในส่วนของซุ้มล้อนะครับ ขนาด 6 นิ้วนะครับ ใหญ่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ และมาพร้อมด้วยล้อแม็กนี่ให้ดูเลยนะครับ จะเป็นล้อแม็กอัลลอยขอบ 20 เป็นของ แม็กของ Everest นะครับตัวใหม่ตัว Next Gen นะครับเป็นของตัวสปอร์ตนะครับจะเป็นก้านสีดำแบบนี้เลยนะครับและเดี๋ยวนะครับให้ดูนะครับในส่วนของโครงสร้างกันก่อนเลยนะครับซุ้มล้อนะครับไม่มีอุบัติเหตุนะครับชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับไม่มีคราบสนุกสนิมแต่อย่างใดเลยนะครับคันนี้ร้านเราก็ได้รับการันตีนะครับจาก One2Car Inspection นะครับได้รับรถเกรด A แล้วนั่นเองนะครับไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมมีเล่มโอนได้ 100% นะครับนี่ชุดครอบต่างๆนะครับครอบแก้มนะครับนี่คำว่า Bi-Turbo นั่นเองนะครับเพราะคันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับจะมาพร้อมด้วยเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีพร้อมเทอร์โบคู่นั่นเองนะครับกระจกมองข้างนะครับเราก็ wrap นะครับเป็นสีนะครับดำด้านแบบนี้มีไฟเลี้ยวป้ายกระจกมองข้างและยังมีในส่วนของระบบความปลอดภัยนะครับ Blind Spot นะครับหรือจุดเตือนจุดอับสายตานะครับมีให้ทั้ง2ฝั่งซ้ายขวาเลยนะครับและรุ่นท็อปนะครับเขาจะมาพร้อมด้วย ปุ่มนะครับ Smart Entry Keyless นะครับกุญแจอยู่ในระยะนะครับเราสามารถนะครับเนี่ยกดล็อกรถหรือปลดล็อกจากตรงนี้ได้นะครับได้ทั้งสองฝั่งซ้ายขวาเลยนะครับนี่และยังมีในส่วนของชายบันไดนะครับและราวหลังคาต่างๆนะครับติดตั้งมาให้ครบพร้อมใช้จริงๆนะครับสำหรับรถยกสูงนะครับได้ระบบห้ามเบรกเป็นดิสเบรกหมด4ล้อนะครับชุดครอบต่างๆครับครอบไฟท้ายนะครับนี่คาดท้ายนะครับคำว่า Everest นะครับเป็นรุ่นท็อปสุด Titanium Plus ขับเคลื่อน4ล้อมีกล้องมองหลังพร้อมเซ็นเซอร์กระยะถอยมีมาให้ครบเลยนะครับสำหรับคันนี้ฝาท้ายก็เปิดปิดแบบไฟฟ้านั่นเองนะครับภายในจะได้เป็นเบาะหนังนะครับสีดำนะครับเบาะเดิมจากโรงงานและเรายังติดตั้งในส่วนของพรมเข้ารูปนะครับเป็นพรม 5D นะครับอันนี้เป็นของใหม่ที่เราสั่งตัดใส่รถ SUV ให้ทุกคันแบบนี้เลยนะครับและรุ่นท็อปจะมาพร้อมด้วยเบาะด้านหลังนะครับพับปรับแบบไฟฟ้าแล้วนั่นเองนะครับมาพร้อมด้วยหลังคาซันรูฟนั่นเองนะครับนี่และเวลาที่เราจะเอาขึ้นนะครับเรากดแค่นี้เลยนะครับสองฝั่งซ้ายขวานะครับเพียงแค่ใช้แค่ปลายนิ้วสัมผัสแค่นั้นเองนะครับสำหรับคันนี้นะครับมีระบบกันหนีบมาให้ในตัวด้วยนะครับสำหรับของที่มาจากศูนย์นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราให้ดูนะครับโครงสร้างกันก่อนเลยนะครับเม็ดอาร์คต่างๆนะครับตะเข็บเดินตรงนะครับไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะครับและฝาท้ายนะครับน็อตไม่มีขันไม่มีถอดไม่มีขยับแน่นอนนะครับฝาเดิมโรงงานนะครับและร้านเรานะครับรับประกันเลยนะครับเรื่องโครงสร้างนะครับไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับลูกค้านะครับที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับสามารถดูรีวิวฉบับเต็มของเราตรงนี้นะครับสามารถตัดสินใจได้เลยนะครับและเดี๋ยวผมจะพาไปชมในส่วนของออปชั่นโครงสร้างด้านในกันครับและนี่นะครับจะเป็นภายในสำหรับ Ford Everest คันนี้นะครับมาพร้อมด้วยกุญแจ keyless นะครับแบบนี้เลยนะครับเหยียบเบรกกดปุ่ม Push Start ได้เลยนะครับและคันนี้นะครับจะเป็นรุ่น Push Start แล้วนั่นเองนะครับเสียงเครื่องนิ่มนวลมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรานะครับเริ่มต้นนะครับให้ดูจากเบาะด้านข้างกันก่อนเลยนะครับจะเป็นเบาะหนัง แท้สีดำนะครับ ได้เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าแล้วนั่นเองนะครับ และสำหรับแผงประตูก็จะเป็นสีโทนดำนะครับนี่ได้กระจกปรับไฟฟ้ามาทั้งหมด 4 บานแล้วนั่นเองนะครับเซ็นทรัลล็อกมีให้ครบเลยนะครับคอนโซลด้านหน้านะครับจะเป็นหนังสีดำนะครับเป็น soft touch นุ่มๆแบบนี้เลยนะครับตัดเย็บตามสไตล์ Ford Everest นั่นเองนะครับมีโลโก้คำว่า Everest มาให้ด้วยนะครับและสำหรับหน้าจอคันนี้นะครับจะเป็นหน้าจอ touch screen มาจากโรงงานนะครับออปชันมีเดียนะครับมีให้ครบนะครับระบบนำทางแผนที่นำทางนะครับเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือนะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้หมดเลยนะครับรองรับนะครับในส่วนของการเชื่อมต่อบลูทูธต่างๆนะครับเครื่องเล่นมีเดียมีให้ครบเลยนะครับมีกล้องมองหลังมาให้ในตัวนะครับกรณีเราใส่เกียร์ R หรือเกียร์ถอยจะมีภาพแสดงขึ้นที่หน้าจอตรงนี้เลยนะครับระบบแอร์นะครับสามารถปรับที่หน้าจอตรงนี้ก็ได้นะครับหรือจะปรับที่ด้านล่างฟังก์ชันตรงนี้ก็ได้เพิ่มความแรงพัดลมนะครับปรับอุณหภูมิแยกนะครับซ้ายขวาใส่แผ่นซีดีตรงนี้ก็ได้อีกหนึ่งจุดนั่นเองนะครับและระบบเกียร์จะเป็นเกียร์อัตโนมัติหรือเกียร์ออโต้10 สปีดนั่นเองนะครับสำหรับโฉมใหม่นะครับมาพร้อมด้วยระบบขับเคลื่อนนะครับ4ล้อหรือ 4 wheel drive นะครับเราสามารถเลือกโหมดการขับขี่นะครับบนท้องถนนนะครับลุยหินนะครับลุยโคลนลุยน้ำลุยทรายต่างๆนะครับเลือกฟังก์ชันได้จากตรงนี้ได้เลยนะครับอีกหนึ่งจุดนั่นเองนะครับ และสำหรับเลขไมล์คันนี้นะครับใช้ไปเพียงแค่ 120,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับรถเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะนั่นเองนะครับพวงมาลัยหนัง multifunction มีแอร์แบ็กให้คู่หน้าแล้วนั่นเองนะครับฟังก์ชัน media เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับเปลี่ยนคลื่นเปลี่ยนโหมดวางสายรับสายโทรศัพท์ได้ตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะครับและด้านขวามือนะครับจะเป็นระบบช่วยในการขับขี่นะครับ Adaptive Cruise Control แล้วนั่นเองนะครับแปรผันความเร็วตามรถคันข้างหน้านั่นเองนะครับและด้านข้างนะครับฝั่งคนขับนะครับจะมีระบบนะครับ เปิดปิดไฟหน้านะครับออโต้ก็ได้นะครับหรือเลือกปิดเปิดการทำงานจากตรงนี้ได้อีกหนึ่งจุดนะครับกระจกมองข้างพับปรับแบบไฟฟ้านั่นเองนะครับและสำหรับคู่มือนะครับการใช้งาน book service ต่างๆนะครับคันนี้นะครับอยู่ครบนะครับไม่ว่าจะเป็นคู่มือการใช้งานฉบับเต็มฉบับย่อนะครับหรือ book service นะครับที่เรานะครับพลาดไม่ได้เลยนะครับสมุดรับประกันนั่นเองนะครับ book service นั่นเองคันนี้มีประวัติดูแลนะครับเข้าศูนย์นะครับตลอดทุกระยะเลยนะครับและสำหรับ Ford Everest นะครับเขาจะเช็คระยะทุก 15,000 กิโลเมตรนั่นเองนะครับและสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะครับคันนี้นะครับมีประกันประเภทหนึ่งนะครับของกรุงเทพประกันภัยนะครับถึงเดือนธันวานะครับปี 2567 นี้เลยนะครับลูกค้าสามารถใช้ต่อได้เลยนะครับแต่กรณีลูกค้าที่ซื้อจากไฟแนนซ์นะครับอันนี้ต้องซื้อใหม่ทำใหม่ทุกกรณีอยู่แล้วนะครับเป็นเงื่อนไขของทางไฟแนนซ์นั่นเองนะครับสำหรับคันนี้นะครับและสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะครับเช่นเดียวกันนะครับนี่เบาะนะครับยังใหม่มากๆเลยนะครับยังแน่นยังตึงนะครับได้เบาะหนังสีดำด้วยนะครับภายในดำแบบนี้เลยนะครับ สามารถติดตั้งนะครับในส่วนของ ISOFIX หรือ Car Seat ได้นะครับและเรายังใส่ในส่วนของพรมเข้ารูปนะครับ 5D ให้รอบคันนะครับมีแอร์ด้านหลังนะครับสามารถ ปรับนะครับตามการใช้งานได้ตรงนี้อีกหนึ่งจุดนั่นเองนะครับและสำหรับ Ford Everest นะครับที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับสำหรับรุ่นท็อปสุดจะมาพร้อมด้วยหลังคาแก้วนะครับหรือหลังคา panoramic sunroof นั่นเองนะครับเราสามารถนะครับเปิดม่านนะครับเป็นแบบไฟฟ้าแบบนี้นะครับสั่งการจากนะครับด้านบนศีรษะตรงนี้เลยนะครับเปิดม่านได้สุดเลยนะครับและหลังคาแก้วนะครับหรือหลังคาซันรูฟนะครับเราก็สามารถเปิดได้ด้วยนะครับนี่เปิดได้กว้างมากๆเลยนะครับหรูหรามากๆเลยนะครับสำหรับ Ford Everest นะครับเขาจะใส่ในส่วนของหลังคาซันรูฟมาให้นะครับทำให้รถดูโปร่งดูโล่งมากๆเลยนะครับและนะครับเดี๋ยวผมนะครับจะพาไปชมนะครับในส่วนของโครงสร้างนะครับด้านหน้าตัวรถนะครับโปรโมชั่นราคาพิเศษด้านหน้ารถกันครับ และนี่นะครับจะเป็นโครงสร้างด้านหน้าของตัวรถนะครับแก้ม2ฝั่งซ้ายขวานะครับฝากระโปรงนะครับไม่มีขันนะครับไม่มีรอยถอดนั่นเองนะครับเป็นฝาเดิมจากโรงงานนะครับรูกลมๆนะครับเม็ดอาร์คนะครับปั๊มคำว่า Ford ตรงนี้เลยนะครับและยังมีในส่วนของสติกเกอร์นะครับกันกระแทกนะครับจากศูนย์จากโชว์รูมยังอยู่ครบทุกจุดเลยนะครับแผ่นกันความร้อนต่างๆก็ยังอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างใหม่เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเครื่องยนต์นะครับอันนี้เราสตาร์ทอยู่นะครับสังเกตได้ว่าเครื่องไม่มีสั่นไม่มีกระพือนะครับไม่มีรอยรั่วซึมนะครับของเหลวแต่อย่างใดเลยนะครับและร้านเรารับประกันนะครับไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมแน่นอนนะครับสำหรับรถร้านไลออนคาร์ของเรานะครับเป็นรถบ้านไมล์แท้มีคู่มือ book service นะครับกุญแจสำรองอะไรต่างๆนะครับประวัติครบชัดเจนมากๆนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมพามาชมนะครับพามารีวิวนะครับทั้งภายนอกภายในออปชั่นต่างๆของตัวรถนะครับของแถมของแต่งต่างๆนะครับสวยถูกใจลูกค้าไหมครับและสำหรับราคานะครับวันนี้จัดให้ในราคาพิเศษจริงๆนะครับเหลือเพียงแค่ 899,000 บาทเท่านั้นนะครับได้รุ่นท็อปขับ 4 ของแถมของแต่งจัดเต็มพร้อมใช้แบบนี้เลยนะครับและราคานี้ลูกค้าสามารถซื้อได้ทั้งสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับซื้อสดก็ไม่บวก VAT นะครับซื้อจัดไฟแนนซ์เครดิตดีก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ไปได้เลยนะครับกรณีฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 15,000 บาทต่อเดือนนะครับนานสูงสุดนะครับเอาไปเลยถึง 7 ปีนะครับดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียงแค่ 2.79% เท่านั้นนะครับของแถมจัดเต็มเช่นเคยเลยนะครับฟรีทุกค่าดำเนินการเลยนะครับฟรีดาวน์นะครับฟรีจัดฟรีโอนนะครับฟรีส่งฟรีน้ำมันเต็มถังฟรีกล้องหน้า1เครื่องฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับทั่วประเทศนะครับแถมฟรีให้1ปีเต็มรับประกันหลังการขายให้อีก1ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรนะครับลูกค้ามั่นใจเลยว่าลูกค้าจะได้รถสวยคุณภาพดีพร้อมใช้งานแน่นอนนะครับและสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจก็ง่ายมากๆนะครับสามารถติดต่อนะครับหรือทักกันเข้ามาได้ทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Line TikTok เว็บไซต์ Lion Car Thailand หรือจะโทรเข้ามาปรึกษาเคส วิดีโอคอลดูรถจริงที่หน้าร้านก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ร้านเรานะครับตั้งอยู่บนถนนนะครับ กาญจนาภิเษกนะครับ บางบัวทองนะครับ อยู่ติดกับโลตัสไทรน้อยนี่เองนะครับ เปิดทุกวันนะครับ9โมงเช้าถึง6โมงเย็นหรือ search ใน Google Map ก็ได้ครับว่า ไลออนคาร์รถมือ 2 เป็นภาษาไทยเลย เราปักหมุดไว้ที่ร้านตรงนี้เลยนะครับ และก่อนที่เราจะทำการส่งมอบรถนะครับ เราก็จะทำความสะอาดนะครับทำสปาฆ่าเชื้อนะครับ ล้างขัดเคลือบสีให้ใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับ เตรียมรอลูกค้านะครับ ก่อนส่งมอบนั่นเองนะครับ และวันนี้นะครับผมมารีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ รบกวนลูกค้าทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ทุกช่องทางด้วยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผมมารีวิวคันไหนนะครับ ฝากลูกค้านะครับติดตามด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ